สวัสดีครับร้านนวลจันทร์คาร์ออดิโอนครสวรรค์ วันนี้พามาดูงานแก้งานปรับปรุงบูรณะซ่อมแซมนะครับก็ จริงๆลูกค้าก็ทำมาบ้างแล้วนะครับเท่าที่ผมดูนะก็ เพียงแต่ว่ามันยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ลูกค้าเลย แวะมาให้ดูคันนี้อยู่กรุงเทพนะครับแล้วก็ทำงานอยู่แถวๆเห็นลูกค้าพูดอยู่แถว ขอนแก่นนะฮะพอดีวันนี้มาทำธุระที่นครสวรรค์ ก็เลยแวะเอามาให้ผมดูเพราะว่าติดตามดูในช่อง YouTube อยู่นะฮะก็ เลยแวะเอามาให้ผมได้ตรวจเช็คแล้วก็แก้ไขอันไหนไม่ดีก็เปลี่ยนอะไรประมาณนี้นะครับก็ คันนี้ลูกค้าทำมานานแล้วแล้วก็มีทำเพิ่มเป็น ช่วงอายุรถนะครับเป็นช่วงๆทำเพิ่มไปประมาณนั้นนะแต่ละรุ่นแต่ละปีเนี่ย ก็จะ การใช้งานก็จะต่างไปนะฮะตอนนี้ ลูกค้าเริ่มตั้งแต่ใช้ front Alpine แล้วก็บวกตู้ CD Changer นะครับ ก็เริ่มมาขยับเป็นจอนะครับเป็นจอ Pioneer อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ คันนี้รวมๆแล้วก็คือโละใหม่หมดทั้งคันคือเรื่องสายนะครับ นะฮะสายก็เนี่ยที่ถอดออกมานะครับไอ้ที่มีส่วนที่ไม่ได้ใช้ด้วยนะครับไม่ได้ใช้ก็คือมันเหมือนกับว่าลูกค้าทำหลายรอบนะฮะร้านเขาก็ เอาสายใส่สายเข้าไปอย่างเดียวไม่เอาเก่าออกมั้งเลยนะครับอันนี้ก็คือ มาให้ผมดูเนี่ยลูกค้าตั้งใจจะให้มาให้ผมเดินสายใหม่อยู่แล้วเพราะว่าเหมือนกับว่า ติดตามดูแล้วเหมือนกับเราใส่รายละเอียดค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยจริงๆเราไม่ได้ใส่รายละเอียดเยอะนะครับในงานติดตั้งนะเอาพูดตรงๆนะครับ คือ อธิบายให้ลูกค้าเข้าใจ ลูกค้าพร้อมจ่ายเราก็ทำรายละเอียดครบนะครับแต่ลูกค้างบน้อยเราก็ใส่รายละเอียดในส่วนที่จำเป็น เราไม่ใช่ว่าเราจะต้องทำสเต็ปแบบนี้ทุกๆคันไม่ใช่นะครับ ไอ้ทุกรายละเอียดที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมันมีราคาทั้งหมดนะครับถ้าคันไหน มีลูกค้ามีงบประมาณก็จะทำให้คันนี้มีแบต2ลูกมาตั้งแต่ทีแรกนะครับ แล้วก็เพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้ผมไม่ได้ถ่ายรูปให้เพราะว่า คือลูกค้าไม่ได้นัดไงคันนี้แล้วก็มาถึงก็เร่งๆเลย เร่งๆรื้อๆแล้วก็ตรวจเช็คดูว่าอะไรเสียก็รื้อเลยลุยเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้นัดมาก่อนเลยก็มีแซงคิวคันแดงอีกแล้วนะฮะคันแดงแล้วก็คันดำตู้ใหญ่ที่เพื่อนๆรอดูอยู่นะก็ยังไม่ได้ทำเลย นะครับก็คันนี้มาแซงคิวอีกแล้ว เพราะว่าลูกค้ามาไกลแล้วลูกค้าให้แบบช่วยดูให้หน่อยนะไหนๆก็มาแล้วเพราะว่าไม่ค่อยได้มีโอกาสมานครสวรรค์นะครับ อันนี้สายเนี่ยเขาจะใช้เส้นเล็กเล็กๆน้อยๆเลยครับแล้วก็มีฟิวอันนี้ฟิวเก่านะครับ ก็ส่วนสายแบตอันนี้ผมโยงให้ใหม่ละเดิมเนี่ยเขาใช้เบอร์สายเบอร์12เองสำหรับโยงเข้าหาแบตแล้วก็เดินเข้าไปในรถนะครับนี่ครับ ใช้สายเส้นนี้ นี่ครับ นี่ครับสายที่โยงหาแบตด้วยกันเนี่ยใช้สายเส้นเล็กเกินไปแล้วก็สายที่วิ่งเข้าไปในรถเนี่ย จะเป็นสายเส้นเดียวแล้วไปวายด้านในนะฮะอันนี้ผมรื้อทิ้งหมดเลยนะเพราะว่าลูกค้าตั้งใจจะให้ทำด้วยนะครับ ก็อันนี้เราจัดระเบียบให้ใหม่แล้วนะก็คือ ใช้สายเบอร์40นะฮะเบอร์40ก็คือเป็นสายแบตพ่วงเข้าหากันนะฮะ จุดลงกาวทั้งตัวถังแล้วก็เข้าเครื่องยนต์แล้วก็ ส่วนชุดเครื่องเสียงก็จะดึงจากลูกที่2ไปนะฮะดึงจากลูกที่2ไปก็จะเข้าไปข้างในพอดีเวลาชาร์จก็จะชาร์จจากลูกนี้นะหลักการนะครับ ไดจะชาร์จจากลูกนี้ เวลาเราถ้าเราเอาสายชุดนี้มาเกาะกับลูกนี้ ไดเวลาเราดึงกระชากเครื่องเสียงมันก็จะดึงจากลูกนี้นะครับมันไฟมันไม่ไหลไปใช่ไหมครับ อันนี้หลักการง่ายๆเลยนะครับเผื่อใครวายสายแล้ว เอาชุดเครื่องเสียงมาโยงเข้ากับลูกนี้แล้วก็อันนี้โยงไปหาลูกนี้ปกติลูกนี้มันจะแทบไม่ได้ใช้เลยนะครับ ก็เรียกไฟไม่ไหลผ่านนะ พอเราไฟมันชาร์จจากลูกนี้มันก็ไหลเวลาเราดึงมันก็ดึงจากลูกนี้ใช่ไหมครับ มันก็เหมือนดึงจากทางนี้มาแล้วมันเอาลูกนี้ไปใช้ด้วยนะฮะหลักการง่ายๆครับเรื่องระบบสายไฟถ้ากับใครที่ใส่แบตหลายๆลูกก็จะต้องประมาณนี้ก็คือดึงจากลูกสุดท้าย นะฮะ ก็คันนี้จะมีตู้ดอกเดียวมานะฮะ ตู้ดอกเดียวมาก็จะเป็นอันนี้ครับเป็นตู้หลังเบาะเป็นดอกกิกเกอร์นะฮะ กิกเกอร์ก็เปลี่ยนใหม่ ตอนนี้กำลังเดินระบบอยู่นะ พอดีว่ามันเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วก็เลยเดี๋ยวมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูนะ คือคันนี้เขาแดมมาหมดแล้วนะฮะแดมประตู เครื่องเสียงเขาก็ค่อนข้างจะรายละเอียดค่อนข้างครบคันนี้มีแดมประตูมาแล้วประตูหน้าประตูหลังแดมหลังคาลูกค้าบอก ใส่ชุด กันความร้อนหลังคามาแล้วนะครับก็ไม่จำเป็นอะไร ก็ ส่วนลำโพงเสียงกลางนะครับ นะก็จะเป็นยี่ห้อบูเวฟ นะฮะแล้วก็ ยี่ห้อ DB Max เนาะ DB Max ก็ขออภัยนะครับที่อ้างชื่อนะครับ อันนี้ลูกค้าใส่มาแล้วนะ ก็เป็นยี่ห้อ DB Max เป็นตอนนี้เดิมเนี่ยเขาเอา DB Max มาใส่ที่ประตูหน้าเพราะรอบหลังที่ลูกค้าทำมาน่าจะเป็น DB Max มาทั้งชุดเลยก็คือมีปรีเขาก็เป็น DB Max ด้วยนะ อันนี้เราย้ายมาไว้ข้างหลังแล้วก็เอาบูเวฟออกพอดีบูเวฟมันเสียนะฮะมันเสียก็ แนะนำให้ลูกค้าประตูหน้าเนี่ย เจาะใส่เป็น8นิ้วไปเลยนะ เนี่ยติดตั้งไปแล้วฝั่งนี้นะฮะติดตั้งไปแล้วนะ8นิ้วครับไม่ได้ควานไม่ต้องเปิดหน้าแล้วก็ใส่เสียงแหลมเอานะ เดิมเสียงแหลมจานของรถคันนี้ก็จะติดตั้งอยู่ตรงนี้ไงมันบังขาอะไรอยู่แล้วก็เหมือนยุคเก่าแหละเสียดายประตูไม่อยากเจาะประมาณนั้น ยุคนี้มันต้องเจาะแล้วนะครับจะฟังนอกรถก็ได้ด้วยแล้วครับก็ฟังในรถก็เสียงพอดีด้วยครับเสียงดีด้วยนะ
พอแต่ได้ย่างกายได้สูดอายกลิ่นเจ้า ก็หลงมัวเมา หำคะนิ่งแต่นำน้องอยากสิจากตาจ้องยามทั้งน้องสิเปิดหน้าเจ้าผู้แก้มได้ลาย ใจเพพังตั้งแต่ครั้งแต่คราวก่อน ให้ใส่หมอนใจอาวรณ์แต่นำเขา อยากสิลืมทุกเรื่องที่ผ่านที่ทำให้ใจมันปวดร้าว จนมาพอเจ้าคนไข้เจ้าผู้งามโอ้ยปานเต็มอายขอแนมในจากความซอยชุบใจที่เพพัง ลาพนังคนไข้ สิเป็นไปได้บ่คันอายสิขอไปเคียงกายคันเจ้าบ่มีภัย คันได้นางมาเคียงข้างสิขอหักนางไปจนแก่โปรดรับใจเอาไว้แน่ ให้เจ้าแลแน่เด้อคำยามหนาวอายกะสิกอดยามนอนอายกะสิหอม
ฉันคนชาวนาหน้าตาเซอฟังทรานซิสเตอร์ก็พอใจ ไปไหนก็เอาไปด้วยขึ้นเขาลงห้วยก็เอาไป ฟังเพลงตะลุงบ้านนา ฟังเพลงตะลุงบ้านนาเขาว่าเราบ้าช่างเขาปะไร บ้านนาไม่ก็สตอริโอไม่มีใช้ ถึงมีก็ไม่สนเปิดแต่เพลงสากลฟุตฟิตฟอไฟ พวกฉันมันบ้าเหอชอบทรานซิสเตอร์ลูกทุ่งไทย เลี้ยงควายไถนาหน้าเกี่ยวข้าว ฟ ดฟังกันเอาสบายใจ คุณพ่อฉันชอบฟังข่าวฉันกับพี่สาวไม่สนใจ ฟังเพลงลูกทุ่งบ้านนา
โอเคอันนี้เรามาช่วงกลางวันนะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วพอดีลูกค้านอน ทำงานคือยังทำงานอยู่ก็แวะมาให้ถ่ายคลิปในช่วงกลางวันนะครับ ก็ อันนี้จะเป็น ลำโพงหน้าเนี่ยเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับจะเป็นลำโพง8นิ้ว Speaker Plus นะครับคันนี้จะเป็นแนวฟังลูกค้าจะเน้นเป็นแนวฟังแล้วก็มีนานๆจะดังบ้างนะครับก็เป็นรถผู้ใหญ่ ฟังเพลงค่อนข้างจะครบทุกแนวเลยนะก็ตั้งแต่สากลเพราะๆแล้วก็เพลงจีน นะฮะแล้วก็ เพลงไทยบ้างนะฮะก็ผมแนะนำให้ใช้เป็นลำโพง8นิ้วนะฮะ8นิ้วเป็น Speaker Plus รุ่นฝาหมวกนะฮะตัวนี้ก็ตอบสนองย่านความถี่ได้ดีแล้วก็กลางแหลมไม่โดดเด่นจนเกินไปนะฮะก็ ต่อด้วย tweeter จานตัวนี้จะเป็นตัวท็อปของ Speaker Plus นะครับตัวนี้จะปลายแหลมดีนะก็จะต่อเนื่องกันพอดีนะครับในแนวฟังนะฮะ ก็เสียงแหลมตัวนี้ผม ทำ C ทำ network ให้ใหม่ก็ให้มันเป็น3ย่านความถี่เสียง เวลาปิดประตูฟังเนี่ย มันจะได้ไม่ตีกันแล้วมันจะได้เป็นคนละเสียงซึ่งมันจะได้เสียงดนตรีที่เพิ่มขึ้นเดี๋ยวก็จะมีถามกันอีกว่า8นิ้ว ติดตั้งแบบนี้ไม่เปิดหน้าเนี่ยเสียงจะดีเหรอนะฮะ มันมี2กรณีนะครับแบบนี้นะครับก็คือถ้าเดิม เราใส่6นิ้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนไปใช้8นิ้วไม่เปิดหน้า วีโก้มันดังไม่เต็มหน้าลำโพงอยู่แล้วใช่ไหมครับ มันสู้เปิดหน้าไม่ได้หรอกครับแต่ถ้าถามว่าถ้าไม่เปิดหน้าด้วยกันทั้งคู่เนี่ย8นิ้วเสียงดีกว่าครับเยอะนะครับ แต่ก็ต้องเลือกลำโพงที่มันทำงานย่านความถี่ที่เราต้องการด้วยนะครับไม่ใช่ว่า ถ้าเพื่อนๆที่เน้นแนวลั่นเนี่ยแนวเปิดโชว์เนี่ยเปิดหน้าวีโก้เนี่ยจะดีกว่าเพราะว่าการเปิดดังๆชัดๆเนี่ยก็คือมันต้องการให้เสียงกลางออกมาทั้งหมดนะแต่รถคันนี้เขาเป็นแนวฟังเป็นขับรถใช้งานนะรถเขาเดินทางไกลนะครับก็จะเน้นฟังเพลงเป็นหลักนะตัวนี้เวลาไม่เปิดหน้าเราเลือกลำโพงตัวรุ่นนี้มันจะให้ความถี่ที่พอดีนะครับเพราะว่าไม่ต้องการให้มันจัดจ้านเกินไปนะครับนะกับตู้10นิ้วหลังเบาะเนี่ย จัดจ้านกลางจัดมากมันก็ไม่มันฟังไม่เพอนะครับถ้าเกิดว่าเราจะฟังในรถเนี่ยนะฮะ แล้วก็ ถามว่าเราไม่ใส่ tweeter ตัวนี้ได้ไหมในการแนวฟังขับรถฟังนะครับเอานี่มาไว้นี่เลยได้ไหมนะครับอันนี้เขามีมาอยู่แล้วนะเราก็ใช้ผสมกันแต่ ถี่มันไม่ตรงกันมันก็เลยได้ความถี่เสียงที่เพิ่มขึ้นมาเหมือนกับชดเชยกับเสียงกลางที่มันไม่ได้เปิดนะฮะ ไม่ได้เปิดหน้ามาแล้วก็เวลาลูกค้าอยากจะมานั่งฟังเพลงนอกรถ มันก็ได้เสียงดนตรีที่ค่อนข้างครบด้วยนะฮะส่วนคันนี้จะเป็นซับ10 นิ้วนะฮะแม่เหล็ก180นะฮะหนา25 2ก้อนนะตัวนี้เป็นรุ่นแหวนหนานะครับ ก็ติดตั้งในตู้หลังเบาะนะฮะตู้หลังเบาะตามรูปเลยครับรุ่นนี้จะไม่รถคันนี้เขาลูกค้าเขาไม่ได้ขยับเบาะด้านบนนะครับคือไม่ได้ขยับทั้งตัวนะฮะก็อยากฟังเสียงดีแต่ไม่อยากขยับทั้งตัวเพราะว่ารุ่นนี้ ขยับทั้งตัวเนี่ยลูกค้าจะต้องรับเรื่องไอ้นี้ได้ครับว่ามันดังเขย่าเพราะว่าตัวตะขอเนี่ยมันเล็กมันไม่เหมือนรีโวนะ เวลาขยับทั้งตัวเนี่ยรีโวเวลาขยับเขาจะใส่น็อตแล้วยื่นออกมา แต่ตัววีโก้เนี่ยเวลาขยับเบาะเนี่ย มันจะใช้เป็นสายยูรัดมันก็จะทำให้เวลารถวิ่งเนี่ยเขย่ามันจะดังก๊อกก๊อกก๊อก คันนี้ลูกค้าเขาไม่ได้เน้นฟังนอกรถเป็นหลักนะครับก็ ขยับแค่ข้างล่างอย่างเดียวนะครับขยับแค่ข้างล่างอย่างเดียวประมาณนี้เอง ประมาณผมว่าประมาณ2 เซน2 เซนนะครับ ตัวนี้ก็ยกเบาะได้ไหมนะครับเดี๋ยวยกให้ดูครับ นี่ครับยกได้แค่นี้ ยกได้แบบ เอาไว้หยิบเครื่องมือได้นะฮะ ส่วน องศาเอียงเนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่าเอียงกว่าเดิมนิดนึงแต่นิดเดียวนะครับแต่ว่า ถามว่าถ้าตู้ใบนี้มันไม่ขยับเบาะได้ไหมได้นะครับดันเข้าไปได้เลยครับล็อกไปได้เลยแต่ว่าเราขยับเบาะให้เพื่อให้ ลมมันลอดออกมาทางนี้เยอะๆนะฮะ ลอดออกมาได้เยอะๆแล้วก็รุ่นนี้ แล้วก็อีกอย่างลูกค้าไม่ได้ขยับเบาะตัวบนก็ตัวนี้จะเป็นตู้อีกรุ่นหนึ่งสำหรับ ไม่ขยับเบาะตัวบนก็จะเป็นสูตรเฉพาะอีกต่างหากนะครับ นะ ก็สำหรับถ้าวัยรุ่นฟังดังเนี่ยขยับทั้งตัวดีกว่าแน่นอนครับแต่ถ้าแบบนี้คือไม่ได้เน้นจะต้องฟังนอกรถเป็นหลักอะไรเงี้ย ก็ขยับแค่ตัวล่างก็พอนะครับส่วนปลีคันนี้ก็ใช้ปีเดิมที่ลูกค้ามีมาตั้งแต่ทีแรกนะครับ ก็จะเป็นปี7แบน รุ่นพิเศษมั้งเขาว่านะฮะก็เป็นรุ่น DB Max SQL ก็คือเสียงดังฟังเพราะประมาณนั้นตรงรุ่นครับ แล้วเครื่องเล่นคันนี้ก็จะใช้เป็น Pioneer Series 8 นะครับคือท็อปสุดเลยนะของเดิมมีมาแล้วแล้วก็ ลูกค้าไม่ได้ใช้จอ Android นะเพราะว่าลูกค้าเลือกใช้แท็บเล็ตเปิดเข้าทาง จอ Pioneer นะแล้วก็ถ้าเวลาถ้าจะดู YouTube นะครับ ส่วนตัวนู้นไม่ได้ใช้แล้วนะตัวนู้นไม่ได้ใช้แล้วก็จะใช้แค่2ตัวนี้นะครับตัวนี้คงลูกค้าไม่ได้ใช้หรอกคงจะเอาไว้นานๆดูข่าวดูทีวีอะไรเงี้ย แล้วส่วนฟังแผ่นฟัง USB ก็จะใช้ตัวนี้เป็นหลักนะ ก็ถ้าสนใจงานติดตั้งแบบนี้ก็ติดต่อสอบถามกันมาได้นะครับ10 นิ้วหลังเบาะ วีโก้นะครับ จะขยับเบาะไม่ขยับเบาะก็บอกกันได้นะครับจะเน้นฟังนอกรถจะเน้นฟังในรถก็ วีโก้จะมีหลายมันจะมี3สูตรทั้งหมดนะครับ3สูตร สามสูตรตู้มีแบบไม่ขยับเบาะเลย แล้วก็มีขยับเบาะนิดนึง แล้วก็มีขยับเบาะทั้งตัว ขยับบนขยับล่างนะครับ ก็เลือกเอานะครับว่าชอบแบบไหน ก็สนใจก็ทักเข้ามาได้ที่ เพจ Facebook ร้านนวลจันทร์คาร์ออดิโอ นครสวรรค์ ช่องทางทาง YouTube ก็ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ โอเค คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ